สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออนทัวร์รั้วทหารเย้
รั้วทหา ร
กับผมหมวดตั้มคนเดิมครับ
และหนูเมย์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กับการตามติดชีวิตหลักสูตรนักรบพิเศษในภาคของการฝึกภาคปฏิบัติการทางอากาศกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องๆจะทำการโดดแล้วเพราะฉะนั้นต้องส่งอะไรครับ
ส่งกำลังใจค่ะ
อ่าส่งกำลังใจไปให้น้องๆนะครับเพื่อทำการกระโดดในการโดดทั้งหมดห้าจัมป์ด้วยกันบรรยากาศจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับไปเลย
ไปเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเครื่องนะครับบลสองเก้าห้านะบรรยากาศภายในเครื่องเอ้าทุกคนขอเสียงเฮดังๆหน่อย ดูดำนะ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเห็นในการโดดร่มอะไรที่ติดขอบชิดอะไรขนาดนี้เลย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนะครับ เข้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เข้าตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตอนนี้เครื่องก็เทคตัวขึ้นแล้วนะครับกำลังจะไต่ไปที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟุตนะซึ่งเป็นระดับที่น้องๆจะทำการกระโดดในวันนี้ เป็นไงบ้างเครื่องขึ้นแล้วเครื่องเทคตัวแล้ว
เมื่อกี้เดี๋ยวท้องว่างๆเลยค่ะ
ทีนี้ในการโดดเนี่ยน้องๆก็จะทำการโดดครั้งละหนึ่งสติ๊ก นะครับแล้วเครื่องบินก็จะทำการวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าหัวสนามแล้วก็ทำการโดดเป็นแถวที่สองนะซึ่งในแต่ละเที่ยวบินเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่แถวหรือว่าสี่สติ๊กนะครับด้วยกัน
เป็นไงบ้าง ดีเลยครับ เป็นไงบ้างกินอะไรไหมครับ โอ้โห ลงไม่ได้ค่าเลยครับครั้งนี้
หลังจากที่นักเรียนได้ทำการกระโดดออกมาจากอากาศยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเช็คถึงความปลอดภัยว่ามีอาการบาดเจ็บหรืออะไรหรือเปล่านะก็จะต้องมาที่บริเวณเต็นท์รายงานตัวนะครับ ซึ่งในการรายงานตัวก็จะมีข้อความที่ใช้สำหรับการรายงานตัวนะต้องท่องให้ถูกด้วย ไม่ฉะนั้นจะโดนแบบนี้
ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็กระโดดเสร็จแล้ว อยากจะถามความรู้สึกเหมือนกันค่ะ
เสียวครับโล่งครับดีใจครับ
<laughs>
สนุกดีครับ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ ซึ่งมันหาไม่ได้ที่ไหนนอกจากรบพิเศษเท่านั้นครับ
สำหรับหลักสูตรส่งทางอากาศของกองหนุนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษถือว่าหลักสูตรเฟสสองในกระบวนการสร้างนักรบพิเศษต่อจากหลักสูตรปรับพื้นฐานของกองหนุนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสำหรับมาตรการความปลอดภัยในเรื่องของการโดดเราก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติประจำของการศึกษาในหลักสูตรเริ่มตั้งแต่ในพื้นที่ของตำบลบรรทุกจะต้องมีการจัดวางนะครับร่มที่พร้อมสำหรับทำการโดดเมื่อกำลังพลหรือนักเรียนที่จะทำการโดดก็จะทำการตรวจแต่งร่มโดยเราจะมี rigger ประจำตำบลบรรทุกรวมถึงก่อนที่จะขึ้นอากาศยานก็จะมี jump master คอยตรวจการแต่งกายการตรวจร่มอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะขึ้นอากาศยานในระหว่างที่อยู่บนอากาศยานก็จะต้องมีการตรวจเช็คร่มอยู่ตลอดเวลารวมถึงก่อนที่จะทำการโดด jump master ก็จะมีการสั่งตรวจอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก่อนที่จะทำการโดดแผนกวิชาการปฏิบัติการทางอากาศก็มีความมั่นใจและก็ขอให้มั่นใจว่าการปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนหลักสูตรนักรบพิเศษทุกๆท่าน ก็ได้ผ่านการกระโดดร่ม และได้รับเครื่องหมายปีกทองสามารถมาประดับที่อกด้านซ้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนร่มทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับยินดีด้วยครับ การฝึกยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับโปรดติดตามต่อได้ในเฟสที่สามภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธีรับรองมันแน่นอน
และถ้าท่านชอบใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ และก็กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหารสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในเฟสที่สามภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธี อี พี นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้